มันจะยิงใหม่แล้วกูว่า
พี่รู้ไหม
โอ้
มันมาแล้วพี่
ลูกอีกลูกอีกลูก อีกลูก
มันมาแล้วอีก
ลูก
ที่มันยิงแล้วมันฆ่าได้เยอะไอ้สัส
ลูกมาแล้วพี่ ไอตอมดูบนฟ้าตอม
โอ้ย
รู้ ตอนไหนเหมือนกัน แตกไปละ
ตาย
อุ้ยตายเพียบ โอ้มึงนอนอยู่นี่หว่า
คนเรียกหมอเพียบเลย
ตายสอง
ไปไปไป ดูกวางของยาน
บุกไปอยู่บุกไปอยู่บุกไปอยู่สวย
หัวลั่นหัวลั่น
การกระโดดตอนไม่มีร่มแม่ง ดิ่งพระสุธาลงมาเลยแบบ
เอาอยู่นี่มันอยู่นี่
ยิงมันพี่
ถือปืนอะ
World Tank ไอ้เหี้ย World Tank
ไอ้ขี้ยรถถัง
เออ ยิงมัน
โอ้
เออแชมป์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 ไม่ได้ไม่ได้มี going down ไม่ได้ไม่ได้แชมป์มันถึง
โอ
ฮิวฮิวฮิว
้ โอ้ย
โหมึงระเบิดกันขนาดนี้ให้พ่อมึงเล่นเลยนะ
โอ้
<laughs>
กูกูยังรอดกูยังรอด
อุ้ย
กูแบบ skill พระเอกเหนียวคูณสิบ เล็กเป้าหมาย
ไอ้แชมป์ thank you อ๋อ
เออเหี้ยได้คนเยอะได้คนเยอะ
อุ้ยพี่ฟัน
ได้คนเยอะไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ย
เออเจออะไรจริงๆสักที
โอ้ย ชิบปวดขี้ ชิบหายแล้ว
เอาดูว่า ปวดขี้ในสนามรบ
เช็ดแม่
ปล่อยลาดเลย
เช็ดแม่ ว้า
มึงรู้เปล่าทหารปวดขี้สนามรบเขาเขาปล่อยลาดเลยนะ
อา
<laughs> โอเคมึงลาดแล้ว
เออพี่
เอออะไร อะไรโคตรอ่ะ อุ๊ยไอ้ที่พี่รถถัง
เฮ้ยมันลาดมัน
พี่ มันถังมา
มันเข้ามันเข้ามันเข้า
มันอยู่หลังเรามันอยู่ข้างเราพี่มันอยู่หลังหินเนี่ย
ไหนวะ เอาใช่อะไร
รถถังอ่ะ
โอ้ย
รู้ ตอนไหนเหมือนกัน แตกไปละ
ไป
กูลาดมึงเองอ่ะ อันนี้กูวางกล่องยาให้ อยู่ข้างหลังกล่องยาตรงอยู่ตรงไอ้แชมป์นะกล่องยา อุ้ยบนเขามี
พี่พี่ดูหลังให้ผม
โอ้ย
ว่า
บนเขาบนเขา
ผมล้มผมล้ม
เดี๋ยวว่ะต้องถอย มาสามเลยอ่ะ
ส่วนแม่งย้อยเกินแล้วแม่งโคตรช้า
แตกหนึ่งอุ้ยเหลือตัวหนึ่ง
แต่ในเป็นกระสุนที่โคตรช้า ตอม
ผม ผมตายแล้วกัน เดี๋ยวเป็นภาระ
ได้ได้ได้
มัน มันอยู่ข้างหน้าผมเลย เออ
อยู่ด้านหน้า
บนเขาอ่ะ ต้องกันในบ้านว่ะ ตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ยแทงอยู่นี้เหรอ ลุกก็ลุกแล้วมารีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง
วิ่งอยู่พี่ วิ่งอยู่ อ่า thank you
อยู่อยู่ อยู่เพื่อนกัน
โอ้ไม่ต้องแล้วพี่ ไม่ต้องชุบแล้ว
โอ้โหไม่มีรถถัง
มัน มันรถถังยิงอัดผมเลยอะ ผมไม่น่ารอดละ ตัวแตก
มีไหมเนี่ย มีอยู่คันหนึ่งเอาเปล่า
เอา
เอา
การกระโดดตอนไม่มีร่มแม่ง ดิ่งพระสุธาลงมาเลยแบบ
เอาอยู่นี่มันอยู่นี่
ยิงมันพี่
ถือปืนอะ
World Tank ไอ้เหี้ย World Tank
ไอ้ขี้รถถัง
เออยิงมัน
ยิงซอกคอไอ้เหี้ย
เออเออเออ
บัวทันเดอร์ไอ้เหี้ยอะไร
War Thunder
อืมแตกไปดิ
เออ <laughs> ป้อมบิน ป้อมบิน
เอ้ยผมผมขับป้อมปืนดีกว่าว่ะโอ้แม่งไม่ทัน
ไม่มีควันโอเคกูกำลังดู skill รถถังอยู่ เฮ้ยต้องเข้ารีบเข้าต้องรีบเข้าต้องรีบเข้า นี่ไงเฮีย
ผมว่าผมจะยิงป้อมปืนว่ะพี่
กูเข่ามาแล้วเฮีย
โอ้โหโคตรเยอะ
ไอ้เฮียอะไรอ่ะ อืมอุ้ย เพื่อนเพื่อน อืมอะไร
พี่ผมลงนะผมลงผมลง
ระวังระวัง
อ่า <laughs> ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
<laughs> โอ้โหไม่ทัน ว้าหูเฮียแม่งไอ้เฮียโดน
เอ้าผมไม่น่าเกิดในรถถังพี่เลยผมเกิดปุ๊บผมตายปั๊บเลย
เฮียโดนรถถังมันยิงไม่มันมีรถมีฮับแทงอยู่
<laughs>
เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน ไอ้ศาสตร์วิสัยบ้านไหนวะนั่นน่ะ
ตาย
โอ้โหลงอีกแล้วไอ้เฮียอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
มึงลงรัวๆเลยอ่ะ มึงลงไปคอมดิตี้เลยไอ้เฮีย
เออ
ดูดิดูมันดี ไอ้เฮีย โอ้ยมันเท่าไหร่อ่ะโอ้มันฆ่าไปร้อยแปดไอ้ห่า ชนะไปเลย
เราจะแพ้ไม่ได้ทหาร เชื่อมั่นในตัวเอง
โอเครับทราบท่าน
ไม่
ได้ละ
เปิดเลือดเป็นลิง
<laughs> มาแล้ว
เดี๋ยวผมขัดเรืออยู่
เอ้ย ยิงได้ เรือยิงได้ เอาป้อมมันก่อน
ให้ขับเหรอขับเหรอ
กูไม่ได้ขับกูเป็นคนคุมปืน ป้อมมันนะตรงนั้นอะ
ผมลงละ
ยิงป้อมมันก่อน
เห็นแล้วพี่
ยิงปืนเอ้ยเนี่ยโอ้โหปืนปืน
เอ้าเอ้า
เอาป้อมมันระเบิดสาม
เอ้าผมไม่ได้คิวได้ไง
เมื่อกี้แม่งป้อมมันกูยิงป้อมระเบิดแล้วมันระเบิดได้สามคิวเลย เอซิดได้ดิอุ้ยโคตรดีปืนปืนโอ้นี่ไงโดน
ขออนุญาตตาย
โดน
แม่งเล่นเรือก็ได้แม่งเล่นเรือก็ได้
ลงบิน
ตาย
เฮ้ยพี่ผมได้พี่
เฮ้ยกูได้รถถังกูได้รถถัง
เล่นยากละ โอเคพี่โอเค
เหี้ย ผมจะเอาเครื่องบิน
เอ๊ะ
ได้ได้พี่
ป้อมอยู่ไหน
ผมตายก่อนอึ๊บโอเค
นี่สองคิว
อีกเก้าสิบเอ็ดวิผมนั่งรอเลย
ไม่ตาย
นี่อีกสองคิว
ไม่ได้
เฮ้ยเวอร์
เอาอยู่กันเยอะมันชอบกระจุกกันว่ะ
ผมลงแล้วผมลง พี่พี่ผม
เฮ้ยเฮ้ยมัน
เออขับขับ เอารถถัง cover
ยิงป้อมอยู่
พี่ทำลายป้อมปืนหน่อยทำลายป้อมปืนเออนั่นแหละนั่นแหละ
ป้อมมันมีคนคุมอ่ะ
ยิงยิงไปก่อนพี่เอาให้พังเออโอเค
ฟังชะมังชะมะ
เอาว้าวว้าว อ๋อโดนผมโดนผมโดนโอ้ผมโดนละผมโดนละเอ้าผมก็ว่าทำไมผมโดน cover ผมหายแล้วพี่ขับไปไหนนะ <chuckles>
<laughs> เอาไม่ตามมาเลยเดี๋ยววิซิว
เออ เหมือน Navy SEAL
กูต้องมานิดช่วยเพื่อน
ไม่ได้มอง พอดีกำลังตั้งใจเล็งอะ ก็ว่าอยู่ผมอยู่หลังรถถังนี่หว่าผมโดนได้ไงวะ
เฮ้ยรถถังฟื้นไว้อะ
<chuckles>
เรื่องมันฟื้นเองว่ะรถถังซ่อมแซมตนเอง อุ้ย
เออ อ้าว
โดน
มันมันให้ผมอะยิงไม่ทัน ล่วงล่วงล่วง ตายเลยนะ
เอาจะมาชุบจะมาชุบเพื่อนไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
ได้แล้วเครื่องบินผมมาแล้ว
เหี้ยไอ้แชมป์ไม่ขึ้นบินแล้วว่ะ
เฮ้ยหมอไม่ชุบผมเลยว่ะหมอ ทีมอื่นก็เหอะแต่ชุบหน่อยก็ได้หมอได้เปล่าได้เปล่า คานมาคานมา หมอหมอไอหมอ หมอเหี้ยไอหมอ <chuckles> เออเออโอ้โหแม่ง หมออีกคนนึงไม่โคตรเสียงเคงเลยมันต้องมีคนนึงวิ่งมาช่วยผมอะ
รถถังอีกคันนึง
รถถัง โอ้ยหน้าสั่น
แม่งยิงไม่ถึงว่ะมันยิงเป็น missile อ่ะไอ้เหี้ยคันนั้นอ่ะ
ใช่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 
ยิงไม่ถึงว่ะ
ได้ครับเป็นเนี่ย
อ้าว What the fuck
โดนกูออกหลบฝั่งนี้มา โดน เฮ้ยบอกให้กูเคยเล่น Tiger ใน Battlefield มาก่อนนะว้ย มันเล่นเหมือน Tiger ใน Battlefield ห้าเลย
อ้อ หมอครับหมอ
อืมไปสองไปสอง
ชุบได้นะ What
โอ้ย missile ยิงกูไม่พักเลยอ่ะไอ้ห่าลาก
ว้า
ตายละเออ เอาอะไรตอนนี้ Black Hawk กำลังไป ขับดีๆนะคนขับ
เนี่ยพี่ดูดิ
เอ่อ มึงเรียนจากยูรูใช่ไหมกันครับ
ผมยังไม่ได้
<laughs> มันมันร่อนๆอย่างงี้วะ แถมมึงต้องอ่าต้องเร่งเครื่อง
แม่งเครื่องไม่รู้อันไหนอ่ะอ๋อ W ไอ้ที่ยังไม่ชินเลย
เออเออแชมป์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 ไม่ได้ไม่ได้มี
โอ้
going down ไม่ได้ไม่ได้แชมป์มันถึงกูไม่ได้เล่น
อะไรกันวะ
พี่พี่จะติ๊กผมพี่ผมไม่เลยพี่พี่ปุ่มเฮลิคอปเตอร์ให้ผมหน่อย
กูไม่รู้ มึงต้องไปดูอูอูเอากูไม่เคยเล่นเว้ยเอโคบาวเวอร์ เรากำลังบินไปสนับสนุน โดนรถถังโดน
ไปดูเลย
เดี๋ยวแม่งมันยิงมันยิงเราเราเครื่องถอดแล้วชิบหาย
โดนโดนโดน มันยากอยู่อะพี่มันต้องฝึกอะ
เออ มันต้องลงใกล้กว่านี้แต่ลงใกล้โดนยิงว่ะ โดน โดนเยอะ ตาย ยิงรถมัน
ขึ้นมาแล้ว โอ้ยตัว
ไอ้แคปแม่งหมุนได้โอ้ยแม่ง ตกใจหมด
อ๋อ
ว่าเรียบร้อยรถ
แม่งรถถังยิง
รถแม่งรถมันยิงได้ ไอ้ข้างบนนี่แม่งโดน เดี๋ยวมันโดน Assassin's Creed โอ้ย
<laughs> What the fuck
กูกูโดดจากชั้นบนน่ะแล้วก็ลงมาปามีเสร็จมันตายแล้วกูก็ล่วงขาหักตายเหมือนกัน
โอ้
ไอ้โคตรเท่อะเมื่อกี้
เฮ้ยมันก็ไม่ถีบมากเนี่ยผมผมคิดว่ามันจะถีบกว่านี้อะ
โอ้โหโดนเพื่อนไอ้เหี้ยยิงโดนเพื่อนตัวเองกูเลยไอ้เหี้ย
<chuckles> เอาตาย อุ้ยปืนดีพี่
เฮ้ยปืนดีอะ
อ๋อ ทั้งหล่อทั้งดีเลยอะแต่แต่แต่โดนสกาเล่นไปแล้วอันนั้นอันนั้นมีหลงมีหลง
มีโอมีโอมาซ้ายโอมาซ้ายนี่ใครได้บ้างอยู่
ช่วยหน่อยพี่รู้ ขอบคุณมาก
มาช่วยแล้ว อุ้ยตายเพียบ โอ้มึงนอนอยู่นี่ว่า
คนเรียกหมอเพียบเลย
เออหมอมันอยู่ตัวเองได้ อุ้ยกูโดนกูโดนกูโดนถอยด้วย
เต่าตาย
เโดนมีคนโดน อุ้ยอะไรอ่ะ
ตายสองไอ้เหี้ย
เอามานอนทำไมข้างๆแม่งมานอนข้างๆกู
โอ้ยผมไปแล้ว โอ้ย
แม่งมองไม่เห็น โอ้ยหลบหลบหลบ
โอ้ยสไนด์โอ้โหไม่ยิงข้ามทวีปมาเลยอะ
กูวาง spawn beacon ละ ไปดี แม่งมาลอยกูจนได้
พี่ปานผมลงมาช่วยแล้ว
ล่วง เอ้ย ว้ามึงมาช้าไป
แป๊บนึงหมอกำลังไปแข็งใจไว้ก่อน
เออ
ขอแวะขอแวะชุบเพื่อน แป๊บนึงเพื่อนล้มโอเคไป
โอ้ยมันยังยิงกูโดนอีกแล้ว
ตรงกูมีเฮ้ยตรงกูมีคนตรงกูมีคนสองคนมันอยู่บนมันขึ้นไปบนหลังคาบ้านระวังนะ
สโมกสโมก มาพี่ใครวะ LordFarn โอเคพี่
กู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 บนหลังคาบ้านออกก่อน ไหนเพียบเลย
โอ้โหมองไม่เห็นระเบิดไอ้เหี้ย
เออลองลอง อู้กูเข้ามาในบ้านละ
โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่อะไรตั้งหนาวะเนี่ย
โอ้โหเชี่ยเข้ามาเจอชิบหาย
<laughs> โอ้
เข้ามาเจอแม่งอยู่สี่คนเฮ้ยระวังนะข้างในมี ข้างนอกมี
โอ้พี่ไม่ต้องชุบแล้วไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้มึงไหลลงมาพอดี
<laughs> แม่งเอ้ย
ศพไหล
เกิดปุ๊บตายปั๊บเลย สุดยอด
มันมีคันเดียว
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอเคเห็นปืนได้ปืนละ โอ้โห
เฮ้ยหลังฐานมันก็มีเหี้ย
มีสองปืนนะ
เออมันมีคนซุ่ม
ชิบหายแล้ว โอ้ย จรวดลง ลูกโคตรบักเอฟตายห่าแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่ ไม่โดนเลยสัตว์ เฮ้ยปืนร้อนร้อนมึง เห็นอะไรเหี้ย แตก ล่วงรถถังว่ะ
โอ้โดนไปสามเม็ดเลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันยิงมันยิงสวนมันยิงสวน เอาไปซ่อมมันซ่อม
เฮ้ย เออตายโอ้โหแม่งเอ้ย
มันจะมีที่ supply สำหรับรถถังอะที่เราไปซ่อมได้แต่ว่าไม่รู้ตรงไหนว่าแบบเนี้ย เลือดฟื้นอยู่ใช่ไหมสวย
อ้าว
แม่งดันมาไม่ได้ฝั่งนู้น
เก่ง โคตรเก่งโคตรเก่ง
เออโคตรตึงอ่ะ
ใครได้ยิงป้อมอ่ะ กูขอป้อม
ว้ากูได้เว้ย
ตัวเอง <laughs> กูได้กูได้ <laughs> กูได้ไอ้แชมป์เอาเปล่าเดี๋ยวกู
เหี้ย เอาป้อมให้กู เอาป้อมให้กู
เดี๋ยวขอเล่นก่อนครึ่งหนึ่งนะขอเล่นก่อนสิบนาทีเดี๋ยวกูให้มึงต่อ อุ้ยขี่โดนเรือมาด้วยอุ้ยเอาว่า
เร็วๆแชมป์ อ่าเอาไปแชมป์เอาไปเอาไปกูยิงไม่โดนไอ้เหี้ย <laughs>
เรือลำไหนมันเกยตื้นอยู่นั่นน่ะ
อะไรพี่ปาน
มีเรือไหมก่อนนะ เรียบร้อยแต่อุ้ยตายสี่ไอ้เหี้ยแม่งเรือมันระเบิด
อ๋อ
<laughs> มันไม่ยอมลงเรือกันไอ้เหี้ย
<chuckles>
มันกำลังติดเกาะอยู่ เอาลำนี้ลำนี้
เหี้ยอะไรโคตรโกง
เอาตายหนึ่งเรียบร้อยเอาแชมป์ต่อไหมแชมป์ต่อเปล่า อยู่หลังจะมาป้อมยัง
เจ้าเจ้าริมเอาไปยิงเลยเหรอ
อู้ป้อมระเบิดเลย แกบอกได้ละ เอฟสอง
ไอ้แชมป์รอด้วยแชมป์ แชมป์
ขึ้นมาขึ้นมา
มาขึ้นมา
กำลังไป
อุ้ยมันมาก
ขึ้นมาเร็ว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 
แตะหนึ่งอุ้ยชิบหายแล้วครึ่งหลอดแล้วแชมป์ถอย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 
เร็ว เอา กดผิดกดผิดชิบหายแล้วกดผิด
ไอ้แชมป์เออ
อ้า
กดลงเฉยเลยพี่ผมกดลงเฉยเลย
โอเค เฮ้ยปอมมึงหมดหลอดนั่นน่ะกระพังอะ
ขึ้นนี่ผมขึ้นนี่ จะขึ้นเหรอเอาไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยมันเยอะแล้วมันเยอะแล้ว เอา
มันต้องใช้ เอ ที สี่ อ่ะ เจ้าลินยิงไม่เข้ายิงไม่ได้มันล็อกไม่ได้
เชี่ยเชี่ยโหไม่เถื่อนจัด
ไปเลย สวยอีกนิดนึง
โอ้ระวังระวัง โอ้ระเบิดระเบิด
แม่งปล่อยแฟร์
อุ้ยเกิดแตกอุ้ยเชี่ยระเบิดเดี๋ยวนะ
เออ
ข้างนอกมันเยอะว่ะ
ทำไมเพลงมันทำไมเพลงมันระทึกจังวะพี่
เออมันฝั่งน้ำเหลือน้อยเลยมีเพลง อ่ะตกใหญ่ไว้หลัง ระวังระเบิด
ระเบิด
ระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดมีระเบิดอีก มันสแกนว่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ อุ้ยหลายคนว่ะหลายศพว่ะ
เฮ้ยอ่า <laughs> ไม่ตังเลย
แม่ง แม่งเดินมายิงอุ้ยอุ้ยหมอเยอะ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 ไม่เป็นไรมาเกิดขึ้นมา
อ่า
หน้าที่ของเจ้ายังไม่จบอุ้ยอะไรกิ้งมาวะเอออะไรกิ้งมาวะ
เจ็บ เจ็บระเบิดระเบิดไอ้ <laughs> โอ้ยมากันเนี่ยรีโหลด
ไอ้ที่ผมหลบอยู่ในควัน
มาดูพี่ ลุกขึ้นมา
สวย
อะไร
ไอ้ตอม
เออ
ไอ้ตอมดีมาก
เออ
ลุกขึ้นมา
ขอบใจเจ้ามาก ข้าที่ชีวิตเจ้าไปแล้วดิ
เออ
โอ้
ว้า
โอเค
<laughs>
มาแล้วมา
โอเคพี่ thank you ไอ้เหี้ย
อุ้ย มันเข้ามาไว้มันเข้ามา
รีโหลด
อีกคนนึง อย่าเพิ่งตาย
ระเบิดไอ้เหี้ย
ว้ายเหี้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 ยถอยถอยถอย ไอ้เหี้ยรูนี้แม่ง ไปไปดันดันดัน มันเริ่มมันอ้อมไหมมันอ้อม
ตายสอง
ไปไปไป ดูกวางกองยาน
บุกให้อยู่บุกให้อยู่บุกให้อยู่สวย
หัวลั่นหัวลั่น
เอาเร็วเลย
กองยานนี้นะ
ป้อมปืนป้อมปืน
อุ้ยคนไหนคนไหนเยอะคนไหนเยอะ
ป้อมปืนให้เป็นประโยชน์
ระเบิดเหี้ย
โอ้ย
โอ้ข้างในเยอะเกิน
อืมกูหิวเรื่อยๆกูหิวเรื่อยๆ
ตาย โอ้ย
กูหิวเรื่อยๆกูหิวเรื่อยๆ อืมเอากล่องยา
โอ้ย
พี่อย่าเพิ่งตายนะพี่
สองกล่อง ใครตาย
พี่เพิ่งตายผมจะเกิดตรงพี่
ได้ได้ กูช่วยเพื่อนกัน ระเบิด
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ระเบิด
ระเบิด
โอ้ยโดนระเบิด
โอ้ย เอา บอมกูแตกไปแล้วนะใช่ไหม อ้ว
ยังไม่แตก
มันซ้ำมันซ้ำมันซ้
เออใช้นี่อยู่
ผิดศพผิดศพ ไอ้แชมป์กูจะตายอ่า
ำคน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 
อ่าตายหมดเลย
ชุบชุบชุบไอ้ คนเจ็บเยอะคนเจ็บเยอะ วิ่ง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  อืมวิ่งไม่ทันโอ้โหแม่งเก็บเป็นสิบเลย
โอ้ <chuckles> ไอ้เหี้ยลูกเดียวแม่งโคตรแรงเลยจรวดเหี้ยเนี่ยเออโดนอ่าจรวดแม่งไอ้เหี้ยรัศมีมันไกลเกินพี่
ไอ้ใครตาย
ผมผมอยู่ไกลอยู่นะผมอยู่ไกลไกลไกลแบบพอตัวเลยอะ
เออโกงเกิน
ไอ้เหี้ยแม่งผมยังตายเลยอะ
มันจะยิงใหม่แล้วกูว่า
พี่รู้ไหม
โอ้
มันมาแล้วพี่
ลูกอีกลูกอีกลูกอีกลูก
มันมาแล้วอีกลูกมา
ลูก
เนี่ยมันยิงแล้วมันฆ่าได้เยอะไอ้สัตว์
แล้วพี่ ไอตอมดูบนฟ้าตอมดูบนฟ้ากูบอกให้
ว้
โอ้โ
ดูบนฟ้า
า
ห <laughs>
กูบอกให้ดูบนฟ้าไอ้
ไม่ลงข้างๆกูเลย เป็นโทนี่สตาร์กเลยเมื่อกี้
เออ
ไอ้เหี้ย
<chuckles>
สะเก็ดระเบิดฝังใกล้หัวใจกูเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย พรจากพระเจ้าไอ้เหี้ยเออ
โอ้โหไม่ซิ่งลงมาแล้วไอ้สัตว์ไม่ซิ่งลงมาแล้ว
Tomahawk ตัวเลย ผมผมผมเห็นจรวดแล้วไอ้เหี้ย Tomahawk แน่เลยมันยิงจากเรือรบอะไอ้เหี้ยตัวป้าบเลยว้าย
โอ้ยเจียแตกไอ้เหี้ย
โอ้โห
ฮิวฮิวฮิว
โอ้ย
โอ้โหมึงระเบิดกันขนาดนี้ให้พ่อมึงเล่นเลยนะ
โอ้กูกูยังรอดกูยังรอด
อีเวน
กูแบบ skill พระเอกหนังเหนียวคนสิบ
<laughs>
กูได้เสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่าไม่มั้ง ควันเฉยๆ กูลงได้แล้วกูเอาคืนมันนะ
จะบอกให้มันจะมาอีกรอบอ่ะ
กูจะเอาคืนมันกูจะเอาคืนมันกูจะลงของมัน เล็กเป้าหมาย
เฮ้ยผมผมเหลืออีกสี่พันนะพี่
วุ้ม
ผมเหลืออีกสี่พัน
โดนไหมนั่นอ่ะโดน
เออ พรจากพระเจ้า
มายังวะ มายังวะ มายังอ่ะ
พระเจ้า
ไอ้ตอมตื่นขึ้นมา
แชมป์ไอ้แชมป์ thank you อ๋อ
เออเหี้ยได้คนเยอะได้คนเยอะ
อุ้ยวิ่งไป
ได้คนเยอะเหี้ย ว้าวเหี้ยคนมันเลยสัตว์
<laughs>
ร้อยห้าสิบวินี่ไง
โอ้โฮ
ร้อยห้าสิบวิแสดงว่ามันลงหลายคนเหรอโอ้โห โอ้โหชนะเลยโอ้โห
เออ
ระเบิดเกม
ไอ้เหี้ย ลงทีผมนึกว่าผมตายไอ้ถามแชมป์ดิหน้าสั่นเลย
เออจริงพี่
ใช่ไหมแชมป์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูแบบกระเด็นเลยอ่ะลงไปนอนเลยอ่ะเมื่อกี้ไอ้แชมป์ชุบเสร็จกูลงไปนอนต่อไอ้เหี้ยแม่งหน้าสั่นเลยอ่ะโคตรแรงอ่ะแค่หน้าสั่น <chuckles> ผมนึกว่าระเบิดมันจะจะโดนผมด้วยตอนแรกผมคิดว่าผมตายแล้วแม่งแอนิเมชันแบบแอนิเมชันล้มอ่ะผมเพิ่งขึ้นมาไอ้แชมป์เพิ่งชุบผมนะไอ้แชมป์แบบอะตอมลุกขึ้นมาไอ้เหี้ย
สุดเกิน เออ
<chuckles> แม่งตูมหน้าสั่น <chuckles>
มันเป็นระเบิดเพื่อนมันเลยมันเลยไม่เป็นไร
เออแต่แม่งมีแอนิเมชันล้ม
ที่สี่